มาอีกคันหนึ่งสำหรับคันนี้ คันที่แล้วเพิ่งมา คันนี้ก็มาอีก ก็คือไปใส่รางมาอีก อันนี้เป็นหน้ายาวนะ เป็นรถตู้หน้ายาวโหลดเตี้ยมา คือ ไปใส่รางมาเหมือนเดิมอะทีนี้ประตูมันเข้าไม่ได้ ตั้งไม่ได้ ติดบล็อกทุกอย่าง จะตั้งข้างบนทำภายในมายางมันก็จะติด จะแก้ประตู จะแก้ให้มันเข้าข้างในอีกก็ติดที่ประตูดูด พอจะตั้งลูกปืนข้างล่างก็มาเจอรางอีก ติด3เด้ง ติดบล็อก3เด้ง แต่เดี๋ยวจะลองเอาทีละอย่าง พอไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อน คงต้องเริ่มที่รางก่อน เอารางออก นี่ขีดไว้แล้วนะเนี่ยอ่ะมาดูตากล้องมา ขีดไปแล้ว เมื่อกี้ขีดปุ๊บมันร่วง ข้างหน้ามันลอย ข้างหลังมันร่วง อยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้ อ่ะดูมือ ดูมือนี่เปิดมันอยู่อย่างนี้ ถ้าอยู่อย่างนี้ปุ๊บหน้ามันเชิด ก็ต้องเอารางออกก่อน เดี๋ยวลอง mark ไว้อีกอันดิ มา เราลืม mark ไว้อีกอันนึง จะได้ชัดๆปากกามา mark เนี่ยดูดิ เข้าก็ไม่ค่อยอยากให้เข้า ข้างหลังอะชัดอะเห็นปะ เนี่ย หน้ามันลอย หลังมันตก มันดันหลังมา เอา mark เดี๋ยวจะทำปรับเข้าที่เดิม จะดูว่ามันออกมาได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าทำมาสเปะสปะเยอะไปเรื่อยๆเรื่อยๆมัน คือช่างอะมันไม่สามารถมันทำให้ได้แหละแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนก่อน พอจะทำตรงนี้ก็โดนดักไว้ทำตรงนี้ก็โดนติดบล็อกไว้ คนที่ซื้อมาป้ายแดงใหม่ๆนะ ถ้า อันดับแรกที่จะทำถ้าไปใส่ถ้าคิดจะทำภายในก็ไปทำภายในก่อนเลย อย่าเพิ่งไปติดนู่นนี่นั่น ดูดติดได้ก็ ติดได้ถ้าเปิดไม่แข็งก็ติดได้หมด แต่ถ้าติดแล้วเปิดแข็งไปทำภายในก็ยิ่งไปกันใหญ่เลย มาเดี๋ยวเราจะเริ่มเอารางล่างออกก่อน รถตู้หน้ายาว จริงๆไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะ เพราะว่า มันก็เข้าที่ของมันเป้อยู่แล้วพอไปใส่ ของมันก็ลื่นได้อยู่แล้ว เอาแม่แรงเข้าก่อน